ครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เหยี่ยวHDZำมวยสยาม พอดี มื้อนี้มีโอกาสมา แสดงความดีใจกับ เหรียญทอง เจ้าของเหรียญทอง แชมป์โลกต้องบอกว่าเป็น เหรียญที่สอง ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับช่อง YouTube เหยี่ยวHDZำมวยสยามมื้อนี้ก็เลยจะต้องมาสัมภาษณ์ แล้วก็มาพูดคุยมาแสดงความยินดี ก่อนอื่นพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube เหยี่ยวHDZำมวยสยามแล้วก็ทางแฟนเพจณรงค์นุ่มบุตรเหยี่ยวดำได้รับการสนับสนุนจากผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนกปากหางดีจริงไม่ได้โม้ คลินิกนายแพทย์วีรชน คลินิกหมอสุทัศน์ สุทัศน์การแพทย์และก็มีสายสู่นาตู้ ชี้ตัวให้เล่นต้องไม่หูหลุดเจ็ดสีขอบคุณไข่มวยสียกขาว รัตนบริการพร้อมด้วยสุวัฒน์จินประชาสวัสดิ์พันยางเอ้า ก่อนอื่นพี่น้องเดี๋ยวจะให้ทาง น้องฟิล์ม เกียรติทอฝันแนะนำตัว แล้วก็เจ้าของค่ายขยับเข้ามา เจ้าคือโชคดีคือหมานแท้กลับมารับใส่พี่น้องข้างหลังผมนี่เป็นพ่อ หวานไฟซึ่งจะมีรายการชก ออกตู้ททบห้า เดี๋ยวแต่ว่าคลิปนี้ เอาอีนางสวัสดีแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิพวรรณสุธรรมวิจิตร
อืม
อายุ สิบห้า ปี อยู่จังหวัดอุบลราชธานี ชื่อนักมวย
เนาะ
น้องฟิล์มเกียรติทอฝัน
เนาะน้องฟิล์มเกียรติทอฝันเจสำลีมัน
ค่ะ
มันขวางบอลหรือจะไหนมันชัดบอชัดเนาะ เออว้าอย่าพ่อเจ้านี่มีของเด้อ <laughs> มีของดี ดีใจครับ ลูกศิษย์บ่
ครับ
เนาะ
ดีใจนะเป็นหลานครับ
เอ่อเที่ยวก้อนนั่นผมมาเหรียญนี่หยังก็ตอนนั้นอยู่ตุรกีเนาะ
เหรียญทองด้วยกันครับ
เหรียญทอง
เหรียญทองเนาะ
แชมป์ครับนี่เหรียญที่สองครับ
นี่เหรียญที่สอง
ครับ
เหรียญทองเนี่ยไปแข่งอยู่ประเทศตุรกี
ตุรกีครับ ปี
จังหวัดไอ้ไอ้อยู่ในประเทศตุรกีเลยเนาะแต่ว่าตอนนั้นไปในนามของมวยไทยสมัครเล่น
แม่นครับ ครับ
บาดนี้เหรียญนี่เหรียญอย่างไอ้นั่งโชว์เหรียญมึง
เหรียญนี้ก็
อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันบ่
ครับแต่ว่าเขามาจัดอยู่ไทยปีนี้
ค่ะ
โอ
เออ้
เหรียญเดียวกันน้ำหนักยังน้ำหนักเดิมบ่
บอครับตอนนั้นสามสิบกว่า
มา
ตอนนั้นสามสิบแปด ตอนนี้สี่สิบ
ตอนนี้สี่สิบ
เหรียญนี้สี่สิบ
ขึ้นไปสองโล
ใช่ค่ะ
รุ่นสี่สิบโลชกจักเทียนั่งได้เหรียญนี่
ชกครั้งเดียว
เอา
รอชิงเลย
เอาทำไมเขาเห็นจังสัน
รอชิงทอง
เขา เขาไม่มา
โอ้ได้ได้ต่อยบ่บ่นี่
ได้ต่อย
ต่อย
โอ้คือครั้งแรกนี่ชนะบาย
ค่ะ
อ่าครั้งที่สองนี่คือชิงเนาะ ชกก็ไผ่เที่ยเที่ยเที่ยที่ได้เหรียญทองนี่ไหม
ชกกับรัสเซีย
รัสเซีย
ประเทศรัสเซีย รัสเซียนี่ก็
โซเวียตรัสเซีย
โอ้สหภาพโซเวียตรัสเซีย
ครับ
เนาะ ว่าธรรมดาตัวนี้เนาะว่า คือคือที่ผมดูติดตามข่าวนี่ นักมวยสายอุบลเฮาสีศรีสะเกษนี่บ่ได้เนาะศรีสะเกษบ่ได้ได้ได้อุบลอุบลที่สองเหรียญเนาะ
อ่า
เอ่อเอ่ออีหยังก็เพชร
เพชรสายฝน
เพชรสายฝนเนาะ
คนเดิม
ค่ะ
คนเดิม เพชรสายฝนนี่ก็ได้คือกันมันบ่
เที่ยวก่อนนี่ก็
ใช่
โอ้ย เห็นแต่ว่าเห็นได้ข่าวว่าเขาจะเขาจะจะเลี้ยงฉลองคือกัน ของของของท่านนี่เลี้ยงบ่
เลี้ยงครับ
เลี้ยงเนาะ
ครับ เดี๋ยวต้องถือเหยี่ยวดำมาด้วยนะ
เดี๋ยว เอาอีนางดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจมาก
ตื่น ตื่นเต้นบ่ตอนตอนไปชกนี่ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยวพี่น้องผม ผมเกริ่นให้ฟังก่อนเด้อบางคนอาจจะจำบ่ได้ว่าเอ๊ะนักชกผู้นี้แม่นไผ นักชกผู้นี้เคยชกกับแพนเค้ก เกียรติธงยศอยู่เมกาไฟ
สารคาม
ร้อยเอ็ดเด้เมกาไฟร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
เอ่อตอนนั้นนี่ ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายออก YouTube หลังจากที่ได้เหรียญทองตุรกีมาแล้ว เป็นคู่มวยกระแสฮอตอีกคู่หนึ่งอยู่เมกาไฟ แต่ว่าน้องฟิล์มนี่ แพ้ แพ้ เออแต่ว่าในใจก็คือว่าเนาะ คือกรรมการตัดสินไปแล้วคือบ่เว้าถึง
ครับเข้าใจเข้าใจ ต้องยอมรับต้องยอมรับเออ
ต้องเข้าใจต้องยอมรับเนาะ เอา ฝากขอบคุณ กองเชียร์ผู้ให้กำลังใจผู้ให้การสนับสนุนที่ สามารถไปคว้าเหรียญทองมาเอาอีนางขอบคุณแน่ผู้ผู้ที่สนับสนุน
กำลังใจ
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะคะ
มีไผแน่ มีไผแน่ เอออย่างน้อยๆนี่แหละคือผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
เสียบเปรียบเสมือนพ่อผู้หนึ่งเนาะนั่งเนาะ
ค่ะ
พ่อใหญ่หมายหรือว่าอบตหมายนี่แหละ สัมพ่อผู้หนึ่งละ
บอกของหวานไฟ
เอาเออ
บอกหวานไฟ
แล้วก็ พ่อเคน
อืม
เออพ่อของวานไฟเกียรติรัตน์เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้จะ สัมภาษณ์วานไฟวานไฟนี่จะชกรายการใหญ่เอาอีนางเอาเหรียญออกมาเบิ่งเดี๋ยวจะโชว์เหรียญนี่นี่พี่น้อง มอสามารถจะประเมินค่าได้แต่ว่าที่เราทราบคือเหรียญตัวนี้คือประมาณ
แหน
แสนแสน
หนึ่งแสนบาทครับพี่น้อง แต่ว่าขายว่าอะไรเด้ อุ้ยพี่น้องหน่อยนักหน่อยหนาเด้ที่ใดเด้อพี่น้องเด้อฝาก น้องๆนักมวยเด้อ นะให้สู้ครับ เนาะต้องสู้นี่คือน้องฟิล์มนี่ถือว่าประสบความสำเร็จ สองสมัย
ท้องสมัย
มันห่างกันมาสองปีบ่
ข้ามข้ามปีหนึ่งครับ
ปีปีปีหกสองเลยเนาะที่ที่ได้แชมป์เนาะ
เพราะว่า แม่นครับหก
อ่าปีหกสองตอนนั้นผมผมก็มาคือกัน
ครับมามาอยู่พวกแม่พออำเภอมาหมดนะ
มาอยู่นี่แหละ ท่านสมชัยบูรณะตอนนั้นสมัยนั้นเราเป็นนายอำเภอเนาะ
แต่สมชัยบุรณะสมสม สมศักดิ์บุญประชุมเสียเสียงออกมา
เออเสียเสี่ยงสมศักดิ์บุญประชม แล้วก็ โอ้
นะโอ้หลาย
หลายเติบด้วยเนาะตอนผมมาเนาะ
ครับ
พี่น้องบ้านอันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังก็
บ้านนำทรัพย์ครับ
บ้านน้ำซับตำบลบุเปื่อยเนาะ
ครับ
ว่ามันโตะหรือที่แล้วแน่น แน่นทีบแล้ว
เดี๋ยวมันสิมีอีกคือเก่าแหละ
เนาะ เอาพี่น้อง นี่คืออีนางลองยืนให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเออนี่ครับเอาโชว์เหรียญเลย นี่ครับ เหรียญทองอ่าอีหนูพูดเต็มๆเหรียญทองกีฬาอย่างประเภทอย่าง
มวยมวยไทยมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก
อ่า
เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก
ปีสองห้าหกสี่
ปีสองห้าหกสี่ค่ะ
แข่งจบมือไหนมือไหนนั่ง
ก่อน
เริ่มการแข่งขันวันที่หกถึงวันที่สิบสองธันวา
อยู่หัวหมากเนาะ
อยู่ สนามศุภ
สุปชลาใสโอ้
นิมิบุตร นิมิบุตร
พิธิบุตรพิธิบุตรเออสนามพิธิบุตร เก่งหลายพี่น้องเอ้ยสองสมัยเนาะสองปีเนาะพอเคสเนาะพอธรรมดาเด้ เอา ฝากครับพี่น้องเดี๋ยวไหนๆมาแล้ว ฝากด้วยพี่น้องนี่คือ น้องฟิล์มเกียรติทอฝันชื่อจริงเด็กหญิง
เด็กหญิงทิพวรรณ สุธรรมวิจิตร
ชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่กันนาง
อายุ สิบปี
อายุสิบปีเนาะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะ
มสามแล้วค่ะ
มสามเนาะคู่คู่ประจำชั้นชื่อหยังจำได้ว่า มันเรียนแต่ออนไลน์มันลืมแล้วเนาะ
ได้
จำได้ว่าคู่ประจำชั้น
นายวิโกศล จิตจันทร์ กับนางสาว
เออ
สุจิตา ขันแก้ว
ขันแก้วเนาะคู่คู่บ่มเพาะ นะเรื่องระเบียบเรื่องวินัย นะคือ ช่วงเรียนหนังสือก็บ่ออกนอกลูกนอกทาง ชกมวยนี่สัมพ่อบ่นึงละอย่าพออบตสมหมาย นาคูนเนี่ยบ่แม่นคูนหน้าเด้ นาคูนเจ้าของสวนลำไย เออ สวนเงาะสวนลำไยเนาะ เบอร์หนึ่งแชมป์ของอำเภอน้ำยืนเอามื้อนี้ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามต้องขอบคุณอบตสมหมาย ขอบคุณพ่อเคน ขอบคุณน้องฟิล์มเกียรติทอฝันฝากติดตามผลงาน น้องฟิล์มเกียรติทอฝันไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นได้ข่าวว่าพี่อึ้งอุบลพี่สมชายใจชอบ นะผู้ช่วยโปรโมเตอร์ ศึกเพชรยินดี ก็จะผลักดันให้เป็นแชมป์มวยไทยต่อไปเออแต่ว่าวันที่ยี่สิบสาม เชียร์หวานไฟก่อน แล้วก็อนาคตก็จะผลักดันให้ชิงแชมป์ นะโดยได้รับการสนับสนุนจากนายกสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือผู้กองนิรันดร์ยศพลผู้กองลั่นสารคาม อ่าก็ต้องก็ต้องผ่านเล่าเด้ผ่านเล่าเสนอเข้าเวทีใหญ่ เออแล้วก็ให้ทางเสียโบสส่งต่อชกออกทีวีเพราะฉะนั้นฝากผลงานน้องฟิล์มเกียรติทอฝันครับมื้อนี้ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามต้องขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสายเลือดฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม และก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจณรงค์นุ่มกุศลเหยี่ยวดำกับคุยนอกสังเวียนมื้อนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ